ที่จะสอบเข้าโรงเรียนแก่นนคร รุ่นผมไม่สอบนะครับรุ่นหนึ่งเนี่ยไม่ได้สอบรุ่นหนึ่งเอาเด็กที่สอบเข้าขอนแก่นวิทย์กับสอบเข้ากัลยาณวัฒน์ไม่ได้มาเรียน ส่วนรุ่นผมสอบเข้าครับ ใช้เวลาสอบสิบสองนาทีผมจำได้ คือเป็นไม่ใช่ข้อสอบแบบเอ่อเป็นข้อสอบเชานะครับ เสร็จแล้ว เหตุผลที่ผมเลือกที่จะเข้าแก่นนครเพราะผมคิดว่า ตัวผมเองคงสอบเข้าขอนแก่นวิทย์ไม่ได้ ก็เลยเลือกเข้ามาที่แก่นนคร วันนั้น วันที่ผมตั้งแต่ ปีหนึ่งศูนย์ ไปจนถึงหนึ่งห้าแก่นนครไม่มีชื่อเสียงเลยนะครับ ไม่มีเลย แต่ แก่นนครรุ่นหนึ่งของเรา สามารถสอบได้ที่หนึ่งของจังหวัดขอนแก่นนะครับ เดิมทีสมัยผมเนี่ยข้อสอบ ทั้งประเทศเป็นข้อสอบเดียวกันหมดมสห้าเนี่ยข้อสอบเดียวกันหมด ถ้าสอบได้คะแนน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเขาเรียกว่าติดบอร์ด จังหวัดขอนแก่น รุ่นที่หนึ่งติดบอร์ดอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นเราสอบได้ที่หนึ่งนะครับรุ่นที่สองก็ติดบอร์ดอยู่คนเดียวเราก็สอบได้ที่หนึ่งนะครับรุ่นที่สามผมจำได้ว่าก็สอบได้ที่หนึ่งของจังหวัดขอนแก่น ผมอยากจะถามคุณว่าเพราะอะไร เพราะคุณครูครับ เราไม่ใช่เด็กเก่งแต่คุณครูผมเนี่ยเข้มงวดมาก บังคับพวกผมทำอ่านหนังสือทำการบ้าน เรียนพิเศษด้วยไม่คิดตังค์นะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงได้เป็นวิศวกร ผมฝากแนวความคิดของอาจารย์เก่าๆไว้ให้อาจารย์ท่านปัจจุบันทราบด้วยนะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณคุณครูทุกท่าน ที่สามารถทำให้ผมอยู่ดีกินดีถึงปัจจุบันนี้ ผมถามพวกเราทุกคนนะครับว่า สมมุติ เราเรียนตั้งแต่แก่นนครม หนึ่ง ถึงม หก ใช้เวลาหกปี ปริญญาตรีสี่ปีเป็นสิบแล้วนะครับปริญญาโทสองปี เป็นสิบสองปีแล้วท่านก็จะไปทำงาน อายุสมมุติว่าจบปริญญาโทเนี่ยสักยี่สิบห้าเพราะฉะนั้น ท่านจะมีเวลาทำงานถึงเกษียณ สามสิบห้าปี ปกติแล้วคนที่ตั้งใจเรียนมีความรู้ดีก็จะสอบได้เรียนคณะดีๆ ผลงานดีก็จะได้ทำงานที่บริษัทดีๆหรือมีความสามารถในการตั้งบริษัทตัวเอง คุณไปคิดเลยนะครับว่า คุณขยันสิบสองปี แล้วคุณจะทำงานสบายสามสิบห้าปี กับคุณขี้เกียจเรียนสิบสองปี แล้ว คุณจะลำบากสามสิบห้าปีคุณไปเลือกเลย หลายคนคงเห็นผมมาที่แก่นนคร เรื่อยๆ ผมประกาศให้ทุกท่านทราบหลายครั้งแล้วนะครับว่าผมไม่เคยอยากได้อะไรจากแก่นนครเลย เหตุผลสิ่งที่ผมอยากได้ผมได้หมดนะครับหนึ่งความรู้สองครูดีสามเพื่อนดี แค่นี้ครับ ผมไม่เคยได้อะไรจากแก่นนครเลย แล้วทำไมผมถึงต้องมาทำงานที่แก่นนคร ผมอยากให้ศิษย์ปัจจุบัน ได้เหมือนกับที่ผมเคยได้ขอบคุณครับ
ก็ขอขอบคุณ มนตรีปรีชากุล มนตรีมาปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครูเอก็มาเป็นครูที่นี่ สองพันห้าร้อยสิบสอง นะคะ ฉะนั้นเราเจอ